สวัสดีนะคะ วันนี้มารวมตัวกันอีกแล้ว
เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็ลงคลิป
ดูนะคะ วันนี้ก็มารวมตัวกันเหมือนเดิมนะคะ
คนไปส่งหยายังส่งไปไปเนาะ อาเซียวเขารอมาหลังเอา
สี่เชือกห้าเชือกหกเชือกนะคะเจ็ดเชือกนะคะ
รถเนี่ย
ทั้งหมดเจ็ดเชือกเอาโมแฮไปซ่อน โมแฮไป ดมตูด ดมตูดพี่ภูผา ดูนะคะโมแฮ ห่างจากพี่ส้มไม่ได้นะคะร้องนะคะ ห่างพี่ส้มไม่ได้นะคะโมแฮ ติดติดพี่ส้มมากนะดูนะคะ หันไปหันมานะคะ พี่หันไปไหนก็หันไปด้วย โมแฮ เสียงหวานเชียวนะคะโมแฮ ดูนะคะ เสียงเสียงแจ้วแจ้วนะคะ กลัวนะคะ โมแฮกลัวพี่ส้มหนีนะคะ ร้องเสียงหวานเชียว ดูนะคะ ดูนะคะ เนี่ยพี่ส้ม น้องน้ำมนต์ น้องอุ๋งอิง พี่ภูผา พี่บุญมีพี่ส้ม พี่โมแฮ พี่บัวทอง <laughs> ไม่ได้มาหาผัวมาหาพ่อพันธุ์
นั่งลงนั่งลง
<laughs> พี่บัวตอง พี่บัวตองอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ <laughs> พี่บัวตอง พี่บัวตองไม่อยากกลับบ้านนะคะ อยากมาหาเพื่อนนะคะ พี่บัวตอง ดูโมแฮนั่งทำอะไร สาวโมแฮนั่งตุยนะคะ สวยเชียว พัฒนาเนี่ยทางเขาบ้านนั่นเมื่อคืนกูเกียบล่ม กูง่มมาจนว่าไฟกระดับ <laughs> ไปแม่มันดอกบดีฟ้าก็ไม่เฮ็ดลูกกูลั่งห้องว่าสั่น ซ้ำสินอนได้สองทุ่มเบิดอารมณ์ตัวคน เออ
มามึงเลี้ยงได้กูก็เลี้ยงได้แล้วหรอวะ
ดูนะคะโมแฮนั่ง นั่ง
มันเมื่อยกันเอาไปต้องรถไป
จุยนะคะ
ขายของ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูนะคะ นั่งจุยเชียว
นั่นเห็นบ่ล่ะ
อาบน้ำมายางบักยางงามมานอนเกียกขี้ดินเล่นละโอ้ยมานอนโชว์ความสวยอีกละ
เนี่ยเริ่มเกาเหล่าแล้ว
เออ
เนาะดีเลย
เปลี่ยน เตะตีตรงนั้นเตะตาตาตา เออ เปลี่ยนใส่ตั้งแต่ฉีดยามาหุ่น
<laughs>
เล่น
ขีด
บางเข้าไปมัน ยา
ดู
ยาคนละอันนี้คนละ
ดูโมแฮเล่นนะคะ เอาเล่นไปเล่นมาระวังสิโยนขี้ดินขึ้นใส่พ่อควรเด้อนะ
อ่าเอาคุณไปในกันสองตัวหนึ่งด้วยพัฒนาหนักกว่า
แห่โชว์ครับผมโมแห่โชว์แล้ว
วิ่งขาว
<laughs> โอ้ย
ดูแบบไม่ได้สั่งนะครับดูครับสเต็ปของเขาครับ
นี่แหละ
ตัวน้อยๆร้อยห้าปอนด์
นี่แหละ นี่แหละ ไปตามมาละวันเล่าไปมาเกี่ยวตามเสียงเยอะสิแบบไปตามใจเยอะสิแต่ว่า
โอ้ค่าค่าเรียบปนไม่ออกอะไรละ
โชว์ดีมันโชว์ดี ก็โชว์ดีก็ได้นะแล้วมันนั่งแต่จุ๋ยเลยประมาณนั้นมันนั่งจุ๋ยเลย ต่างน้ำลงอย่างดีเลย
โอ้ยนี่เห็นต้นไม้บ่ได้ในบ้านมันสิดังโจ้เลยบ่ได้สั่งเลยล่ะ สวัสดีจ้า เอฟ ซี หน่อยเด้อสวัสดีจ้าแม่เด้อ
ก็นี่ของกินนี่หวัดดีอยู่กันนั่นล่ะของกินบ่ได้กินสวัสดีอยู่หั่นล่ะ
มันนอนมันนอนนอนรถอีดีน่ะนอนนอนรถของเราอีดีน่ะ
โอ้ยน้องฝนตกลงฝนตกนิ่มๆน้องขี่ไป
อืมนอน
มีน่าจะ
มันอยู่หาแม่ขา
มันนอน
นอนกิ่งสั้นขาสั้น
คือจังคือจังบ่แม่นรถแล้วคือจังอยู่นำพื้นนี่แหล้วโมแฮ
เห็นข้านเล่นอะไรเด้อข้างในนี่มันยกสองขา
เออ
สเต็ป
ขึ้นห้ามใหม่
<laughs>
เกี่ยวกันนะเขาขี่แต่ได้กับบ้าเก่าไปเลย
รถใหญ่เนาะรถรถรถใหญ่เนาะรถรถ
มันฝนตกเด้อขี่ฟ้าฝนแห้งจังเลยเล่นจังเล่น มึนอะไรเลยเลย
แหลมแหลมพ่อกลับบ้านแล้วมั้งเนี่ย
น้ำน้ำดำเลยโอ้ทำกันได้บ่ต้อง
ทีเดียวอันนี้แม่ที่
โอ้ยตูดนะ
แห
เราพัก
คะตูด
ไปเลย
หามากิน
สวย ตูดสวยมากเลยนะคะโมแฮ
ที่สั่ง
มัน
ดูนะคะ ดูตูดโมแฮ
มื้อนี้เนี่ยคือเก่งมาก
ตูดสวยมากเลย
สองโลเด้อ
อิง
สองกิโลสองกิโลเอาแต่ปลากระแยง สองกิโล
เจ๊บุญมี สวัสดีสวย
เราเอาภาษาไปส่งพ่อเฒ่าตัว
พ่อควรนาดนะคะ
ระวังน้ำท่วมพ่อเฒ่าเด้อไปจอดมึงดีๆเด้อ
พ่อควรนาดพ่อควรสายฮานะคะ นะพ่อควรพ่อควรอ้วนก็พ่อควรสายฮาวันๆไม่ทำอะไรนะคะ
นี่ท่านไหนมึงจีบได้หยองเลย จีบป้าป้ากับตัวตาย
ควรก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะไลฟ์หน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ไปได้ยินไป
พ่อควร